ค่ะแนนก็จะมาขยายจิงจูฉ่ายกันค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนหลายคนนะคะที่สอบถามแนนมาว่าขยายจิงจูฉ่ายยังไงให้ติดไวนะคะแล้วก็ปลูกยังไงให้เขาขยายได้เยอะๆนะคะสำหรับการเลือกเอากิ่งพันธุ์ไปปักชำนะคะ แนนจะเลือกเอาต้นที่ปักชำโดยใช้กิ่งแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ รากเขาเริ่มแตกออกมาแล้ว ถ้าแนนตัดตรงนี้ออกไปนะคะ ต้นตอของเขาก็จะแตกแขนงนะคะ ขึ้นมาใหม่เป็นพุ่มที่สวยนะคะ ส่วนตัวที่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นหน่อที่แนนเพิ่งขยายไปรอให้เขาโตก่อน แล้วเราค่อยมาแยกเอาหน่อไปปลูกนะคะ ก็คนละแบบค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวแนนจะเอาไปชำในน้ำก่อนนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เขาแตกรากสวยๆนะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งสูงๆแบบนี้ต้องตัดออกนะคะ เดี๋ยวเขาแตก มีมีดอกแล้วเขาจะแก่นะคะ แล้วก็ทำให้ตายเร็วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการเลือกเอากิ่งพันธุ์สวยๆกันเลยค่ะ